โอเคครับทุกคน ไอ ดี ที่เอิร์ธจะพาทุกคนมาดูวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี ของช่องกระสือนางรำผึงหรือกันนั่นเองนะครับทุกคน อ่า ไอ ดี ก็จะมี หก สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด เก้า ศูนย์ สาม แปด หก แปด สาม นะครับทุกคน เป็น ไอ ดี อะไรสักอย่างนั่นแหละ เอิร์ธก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเหมือนกัน และก็ต้องขอบคุณปกจากเขาด้วยนะครับทุกคน ดีมากๆเลย ทำปกให้เอิร์ธเนี่ย โอเคครับ อ่า บริษัทนางรำผึงนะครับทุกคน โอเค สามสิบเจ็ด พร็อพนะครับ มือถือเอิร์ธอาจจะรวนๆหน่อยนะครับทุกคน มันน่าจะเป็นสาเหตุจากที่ memory เอิร์ธใช้ค่อนข้างหนักนะครับ เออ เนี่ยดูดิ มันเริ่มมีความอืดๆแล้ว อ่า อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้านะครับทุกคน ดารา แอดมิน มิสแกรนด์ ชายหญิงนะครับทุกคน เนี่ยดูดิ ถ้าทุกคนลองดูนะ มันดู lag มากเลยอะ สนใจสมัครงานโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม หนึ่ง หก สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับทุกคน อ่า ก็ติดต่อเขาไปได้นะ บริษัทนางรำผึง มีรถให้ครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่จอดรถเหมือนกันนะ มีหลายคันเลย อันนี้อะไรเอ่ย งานอยู่ในเมืองทุกอย่างนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวครับทุกคน นี่แหละครับทุกคน สาเหตุว่าทำไมถึงต้องพากแยก เพราะว่ามือถือเอิร์ธตอนนี้คือมันรวนแบบรวนสุดๆเลยนะครับ อันนี้คือตอนช็อตที่มือถือเอิร์ธค้างนะครับทุกคน คือตอนนั้นมันสัมผัส touch screen ยากมากนี่คือนะ นี่ดูดิ เอิร์ธไปกดปุ่มอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วหมดเลยนะครับ อ่า เลขาประธานรองประธานโต๊ะนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นชาเขียวนะครับ ไว้ถ่ายแบบนะ ก็โอเคดีเหมือนกันครับทุกคน อืม โอเคครับ ไอ ดี ก็ต้นคลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ